รีวิวค่าพลัง Baresi มาพร้อมกับ skill อย่างฟอร์เทสทาวตันรวม booster ร้อยนาการที่ 103 แต่ว่าเราสามารถทำตัน 105 ได้นะครับ ถ้าเกิดใช้ position booster เนี่ยเราเอาไปยืนแบ็กซ้ายแบ็กขวาแล้วก็มิดฟิลด์ตัวรับได้นะครับ ค่าพลังเกมรับเนี่ยโอ้โหอย่างสวยนะ Awareness Engagement Tackling เนี่ย101 แบบล้นๆเลยนะครับ โอ้โห คือแบบเริ่มต้นมาก็101แล้วร่างนี้จุดเด่นเลยนะจะเป็นในเรื่องของความเร็วนะดีนะมี speed ต้นดี speed ต้น speed ดีนะครับ stamina ก็เยอะนะครับหนำซ้ำอากาศยานเนี่ยก็ดีนะแต่เสียดายนะความแข็งแกร่งถ้ามาระดับ 90 เนี่ยจะโหดมากเลยและที่ผมชอบนะคือการเลี้ยงบอลครองบอลเป็นเซนเตอร์นะที่มีค่าพลังการเลี้ยงบอลครองบอลเนี่ยเรียกว่าสูงมากๆเลยนะสำหรับเซนเตอร์คนหนึ่งเนาะอันนี้เนี่ยผมขอลองเปรียบเทียบกับร่างเก่านะที่มาเมื่อภาคที่แล้วให้ดูนะจะเห็นได้ว่าอันนี้ผมขอดูแค่ค่าพลังเกมรับเลยนะครับค่าพลังเกมรับเนี่ยจะเป็นร่างใหม่ที่ดีกว่านะแต่ว่าค่าพลังในส่วนอื่นเนี่ยก็จะมีได้อย่างเสียอย่างนะและที่สำคัญเลยร่างใหม่เนี่ยจะมีความเร็วที่ดีกว่าแบบชัดเจนด้วยนะฮะถ้าเกิดให้เลือกใช้หนึ่งร่างเนี่ยผมว่ามันก็แน่นอนอยู่แล้วเนาะว่ายังไงก็คงจะเป็นร่างใหม่แหละครับได้ดีกว่าเนาะเพราะว่าดีกว่าทั้งไส้ในแล้วก็ overall เลยมานี่ผมขอลองเปรียบเทียบกับคันนาวาโรนะครับให้ดูนะคันนาวาโรเนี่ยเป็นเซนเตอร์ที่มีค่าพลังสูงที่สุดณชั่วโมงนี้แล้วนะครับจะเห็นได้ว่าค่าพลังโซนครึ่งบนเนี่ยจะเป็น Baresi ที่ดีกว่านะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นค่าพลังครึ่งล่างเนี่ยจะเป็นคานาวาโรที่ดีกว่านะถ้าวัดกันด้านเกมรับนะครับผมตีว่าระดับเดียวกันเลยเนาะมีบวก4แล้วก็ลบ4ครับคนละอย่างนะครับก็ถือว่าระดับเดียวกัน แต่ว่าถ้าเกิดถามว่าค่าพลังที่จำเป็นกับเซนเตอร์จริงๆแล้วเนี่ยผมว่าค่าพลังคันนาวาโรดูสวยกว่านะ ถ้าเกิดเราไม่พูดถึงเรื่อง play style นะครับนู่นนี่นั่นนะหรือ AI อะไรเงี้ยนะครับแต่ถ้าเกิดดูแค่ค่าพลังอย่างเดียวผมตีว่าคันนาวาโรดีกว่า สำหรับวิธีการมาเปลี่ยนค่าพลังของ Baresi นะครับให้ดีขึ้นเก่งขึ้นสุดขึ้นนะครับแล้วก็ตัน 105เนี่ยถ้าเกิดอยากจะปรับค่าพลังนะผมจะให้ดูในเรื่องของการปรับค่าพลังก่อนละกันนะครับในส่วนของ defense อ่ะมันล้นนะครับเนี่ยผมลองลดลง 1 แต้มเห็นไหมครับว่า3ด้านที่101เนี่ยไม่เปลี่ยนเลยนะเพราะฉะนั้นแล้วเราลดลงได้นะจะลดลงเหลือสัก 13 แบบนี้ก็ได้นะแล้วก็ลด dexterity สัก1แต้มนะไปเพิ่มอากาศยานทั้งหมดแบบนี้เนี่ยความแข็งแกร่ง 90 เรียบร้อยนะครับก็ถือว่าสวยนะแบบนี้ก็จะได้ 104 นะครับก็รอ booster นะแต่ว่านะถ้าเกิดใครที่ยังไม่ชอบนะมองว่าเฮ้ย defense มันอาจจะเยอะไปนิดนึงนะจะลด defense ลง 1 แต้มแบบเนี้ยก็ไม่เสียหายนะครับเอาไปเพิ่มในส่วนของ low body นะครับเน้นความเร็วเน้น stamina แบบเนี้ยก็ได้เหมือนกันนะครับในส่วนของ booster แน่นอนนะถ้าเกิดมาในตำแหน่งเซนเตอร์เนี่ยคือคงจะหลีกเลี่ยงไม่ได้นะ booster ที่เหมาะเลยคือ dribbling นะครับ defense shutdown อะไรพวกนั้นนะก็จะเป็นพวก booster สายแบบเกมรับจ๋าๆเลยเนาะแต่ผมคือจริงๆแล้วคือถ้าเรา random ได้เนี่ย booster defense dribbling เนี่ยคือใช้ได้เลยนะแต่ผมเชียร์ว่าถ้าเกิดเลือกได้เราใช้เป็น shutdown นะผมว่าโอเคแล้วนะ shutdown เนี่ยโหเราจะได้102 2อันนะครับแล้วก็ tackling เนี่ย100นะครับแบบเนี้ยก็สวยนะครับแล้วก็ได้ speed ด้วยนะก็น่าสนใจนะสำหรับ shutdown แต่จริงๆแล้วไปใช้ในส่วนของ Defense Dribbling เนี่ยก็ไม่มีปัญหานะครับใช้ได้เหมือนกันเนาะสำหรับ Baresi หลายคนถามผมว่าพี่ตัวนี้เนี่ยโหจะเป็น meta ตัว bug ของเกมเลยไหมจากที่ผมเคยใช้ร่างเก่ามานะครับถามว่าดีไหมก็ดีนะแต่ปัญหาเลยคือ Baresi ไม่ได้ต่างจากคานาวาโรเท่าไหร่ก็คือเรื่องของสรีระร่างกายเป็นเซนเตอร์ที่ตัวเล็กนะครับถ้าเกิดใครบางคนที่ใช้คานาวาโรอยู่แล้วจะเอา Baresi ไปยืนคู่เนี่ยอันนี้ส่วนตัวผมไม่แนะนำถ้าเกิดเลือกคู่นี้คือผมไม่แนะนำเลยถ้าเกิดเจอแบบ bullet header edge crossing เนี่ยอาจจะเหนื่อยนะครับถ้าเกิดเจอสายนั้นเปิดมงเนี่ยอาจจะเหนื่อยเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดเรามีกองหลังตัวสูงตัวหนึ่งแล้วก็ใช้ Baresi ยืนคู่เนี่ยผมว่าเนี้ยสวยแล้วก็ดีนะหนำซ้ำอีกเรื่องหนึ่งนะครับผมรู้สึกว่า Baresi ถ้าเกิดพอใช้งานจริงนะครับยังค่อนข้างเป็นรองฟานไดนะถ้าเกิดเอาแบบสายบิวอัพเหมือนกันนะผมว่าฟานไดร่าง104อ่ะค่อนข้างดีกว่าด้วยสรีระร่างกายด้วยการยืนตำแหน่งหรือ AI อะไรต่างๆนะผมรู้สึกว่าฟานไดร่างนั้นอ่ะค่อนข้างดีกว่านะครับก็เลยรู้สึกว่าถ้าเปิดได้ใครไม่มีฟานไดใช้ Baresi ได้นะครับ Baresi ตัวหนึ่งตัวนี้ก็เป็นตัวที่น่าเก็บแล้วก็เป็นโหดโหดมากๆนะคือเป็นเซนเตอร์ระดับชั้นครูเลยก็ว่าได้